ชุมชนไหนคะกองเชียร์ชุมชน และผู้ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองได้แก่ชุมชน
กกแคน
นางสาวปุญญบุตรชาเครือนะคะ หมายเลขห้าค่ะ และเรียนเชิญสองหมายเลขนะคะ ที่ยังไม่ได้เอ่ยนามขยับขึ้นไปด้านหน้าและจับมือกุมมือกันไว้นะคะ หันหน้าเข้าหากันค่ะลูก
และรายชื่อที่เราจะประกาศต่อไปนี้นะครับ เป็นเทพีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ชุมชน
กองเชียร์เชียร์ชุมชนไหนคะส่งเสียงหน่อยค่ะ
ได้แก่ ชุมชน
และผู้ได้รับ รางวัลชนะเลิศเทพีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ชุมชน ชุมชนทุ่งสว่างค่ะ นางสาวเบญจวรรณดอนลาดพันธ์นะคะ หมายเลขแปดของเรานี่เองนะคะ และแน่นอนผู้ได้รับรางวัลเทพีสงกรานต์รองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งได้แก่ชุมชนนาแกประดุงราชกิจเจริญนะคะ นางสาวพุทธธิดาวงศรีใส หมายเลขสิบสองนั่นเองค่ะ ค่ะ และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณครูอารยะตั้งวิไกรนะคะ ครูคศสามโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา ขอขออภัยนะคะ ขอมอบเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองก่อนนะคะ ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ คุณแม่จำเนียนปุญจันศรีประธานสตรีอำเภอนาแกนะคะพร้อมด้วยคุณนพวรรณคำพิลาภาชัยยงครูโรงเรียนบ้านโพสีได้กรุณาให้เกียรติ ของสายสะพายนะคะ เงินรางวัลและถ้วยรางวัลค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
มีถ้วยรางวัลด้วยใช่ไหมคะ
มีถ้วยรางวัลและสายสะพายครับ ถ้วยรางวัลสายสะพายและเงินรางวัล ห้าล้านบาทครับ <laughs>
กรรมการของเราก็ไม่ธรรมดานะคะสวยนะคะวันนี้ คุณครูท็อฟฟี่ของเรา
ครับต่อไป ถ่ายนานๆเลย
หัวหน้าสมจิตอยู่ตรงไหนครับหัวหน้าสมจิต เตรียมรถน้ำมาอีกห้าคันรถ มาเตรียม มอบความบันเทิงให้พี่น้องประชาชน อีกห้าคันรถ หมดห้าคันรถเราจะเลิกงานวันนี้ และยังมีพรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเริ่มในเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับเรียนเชิญพี่น้องในเขตเทศบาลตำบลนาแกของเราร่วมสนุกในงานสงกรานต์นะครับปีนี้เราได้รับการสนับสนุนจากวัดธาตุศรีคุณนะครับในการจัดงานสงกรานต์ในปีนี้ครับ
ตรงนี้เป็นไงบ้าง แจ๋วแววนะ
ได้รับเมตตาจากพระครูวิชิตวรเขตเจ้าคณะอำเภอวังยางเจ้าอาวาสวัดธาตุศรีคุณนะคะได้เมตตานะคะสนับสนุนการจัดงานประเพณีสงกรานต์ในปีนี้นะคะโดยจะเพิ่มให้อีกหนึ่งวันเป็นสองวันด้วยกันค่ะ
ครับ
ค่ะขอบพระคุณนะคะ ขอเรียนเชิญ บันทึกภาพเสร็จแล้วนะคะขออนุญาตเรียนเชิญท่าน ที่มีรายชื่อดังต่อไปนี้นะคะได้กรุณาให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลนะคะรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งนะคะ ค่ะเรียนเชิญ รองชนะเลิศอันดับสองยืนรอด้านหลังก่อนนะคะและเรียนเชิญรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งค่ะขยับขึ้นไปด้านหน้าเลยนะคะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญคุณครูอารยะตั้งวิไกรครูกศสามโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยาและนายณัฐศักดิ์ศรีบรมผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอนาแก
สงสัยจำไม่ได้อยู่ ลูกสาว
ได้กรุณาให้เกียรติขึ้นมอบรางวัลด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
จำหน้าลูกสาวไม่ได้เหมือนกัน
คุณหมอออฟกลับหรือยังคะน่าจะกลับแล้ว
ไม่รู้จำ
ครับ
ใช่ไหมคะ
จำตัวเองไม่ได้เลย
คุณหมอออฟ อยู่ตรงไหนครับเรียนเชิญครับ
อยู่ไหนไม่รู้ เพราะมันอยู่ประโกดอยู่ คุ้มหลักเมืองนะบ้านเราเนาะ
น่าจะเป็นคุณครูอารยะท่านเดียวแล้วนะคะมอบนะคะ
มีนายอำเภอไหมเนี่ย
น่าจะเดินทางกลับแล้วนะคะ
น่ารักน่ารักน่ารัก
ถ้วยรางวัลสายสะพายและเงินรางวัลสี่ล้านบาท
อ่ะ ร้านไหนมั้งครับ โอ้หลายร้านเนาะ
ค่ะแล้วก็มีถ้วยรางวัลด้วยนะคะคุณครูอารยะมีถ้วยรางวัลมอบให้ด้วยค่ะ
ถ้วยรางวัลไปเลยครับ
ค่ะและต้องขอขอบพระคุณคุณครูอารยะตั้งวิไกรนะคะ คุณครูจากโรงเรียนนาแกสามัคคีวิทยา ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นกรรมการร่วมตัดสินเทพีสงกรานต์ในครั้งนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะคะ ท่านสุดสายใจโพเงินประธานกาชาดอำเภอนาแก และเป็นประธานกรรมการในการตัดสินเทพีสงกรานต์ขอเรียนเชิญ ขึ้นมอบรางวัลด้านบนเวทีค่ะ ให้กับรางวัลชนะเลิศเทพีสงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ น้องย่อตัวลงนิดนึงนะคะ ค่ะและนอกจากนี้ก็มีถ้วยรางวัลและเงินรางวัลนะคะ
ถ้วยรางวัลและเงินรางวัลสองล้านบาท
ทำไมที่หนึ่งได้น้อยล่ะ ไม่ใช่
ที่หนึ่งได้ห้าล้านบาท
ตรงห้าล้านบาท
<laughs>
ดีนะคะ ไม่ได้มอบอะไรนะ บ้านพร้อมรถ
มอบบ้านพร้อมหนี้สิน
บ้านพร้อมหนี้สิน เรียนเชิญท่านคณะกรรมการทุกท่านด้านบนเวทีนะคะร่วมบันทึกภาพ
ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญนะครับ
เรียนเชิญท่านปลัดท่านรอง ท่านหัวหน้าส่วน